โอเค ไม่มีคำถามแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ จะเป็นการทวนเนื้อหานะคะ ในคลาสเรียนนะคะ ก็คือเป็นคลาสนำเข้าสินค้าจากจีนด้วยตัวเองนั่นเองนะคะ ไม่ต้องผ่านคนกลาง แล้วก็ไม่ผ่านชิปปิ้งด้วยนะคะ คลาสนี้นะคะ ก็ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ จนถึง advance เลยนะคะ advance คืออะไร ก็ปัจจุบันนะคะ สามารถนำเข้าสินค้าจากจีนผ่านมือถือแค่หนึ่งเครื่อง ก็สามารถนำเข้าได้แล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็ง่ายมากเลยนะคะ แค่เรามีพาสปอร์ตนะคะ มีการยืนยันตัวตนผ่าน Alipay นะคะ เราก็สามารถนำเข้าสินค้าจากจีนผ่านมือถือแค่เพียงหนึ่งเครื่องก็ได้แล้วนะคะ แต่ว่าไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ ถ้าใครไม่มีพาสปอร์ตนะคะ เราสามารถใช้การฝากจ่ายได้เช่นกันนะคะ แต่ว่า ก็อย่างที่บอกไป ID จีนที่เพิ่งเปิดใหม่เนี่ยต้องค่อยๆทำนะคะ ต้องค่อยๆทำเพราะว่าเสี่ยงต่อการโดนล็อก ถ้าเราเป็นคนที่หาสินค้านานนะคะ หาสินค้านานเลือกเยอะนะคะ เราต้องทำการ log out ID จีนออกก่อน พอเรา log out เสร็จแล้วให้เราเลือกสินค้าถ้าถูกใจ เราค่อย log in เข้าไปดูสินค้านะคะ เข้าไปดูแล้วก็ทำการกดซื้อ แล้วการที่เราจะต่อรองกับโรงงานจีนได้เนี่ย เราก็ต้องมีการสร้างใบคำสั่งซื้อก่อน เราต้องมีการสร้างใบคำสั่งซื้อ พอเราสร้างใบคำสั่งซื้อขึ้นมาเสร็จ เราถึงคุยกับโรงงานจีน พอเราคุยกับเขาแล้วเขาลดให้กับเรานะคะ อย่าลืมเลยนะคะ ต้องดูก่อนว่าราคาเปลี่ยนหรือยัง ถ้าราคายังไม่เปลี่ยนเราก็ทักไปอีกว่าราคายังไม่เปลี่ยนเลย แต่ว่าถ้าราคาเปลี่ยนแล้วนะคะ ให้เรานะคะทำการจ่ายเงิน ก็สามารถจ่ายเงินเองหรือว่าฝากจ่ายก็สามารถทำได้นะคะในโน้ตบุ๊กนะคะ แต่ว่าในมือถือเนี่ยสามารถทำได้แค่ จ่ายเงินเองเท่านั้นจะไม่สามารถฝากจ่ายได้ นะคะ
ครูคะ หนูอยาก
ค่ะ
เรื่องตอนที่หนูมาไม่ทันนะคะที่เป็นตามเพจต่างๆ
ได้นี่เดี๋ยวทวนเนื้อหาให้เลยนะคะ เอ๊ะมันชอบหายแป๊บนึงนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมาทวนเนื้อหากันอีกรอบนะคะ ใครตอบได้ก็คือตอบเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็คือข้อตกลงนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ครูสอนให้ทุกคนนะคะนำเข้าสินค้าจากจีนได้ด้วยตัวเองแน่นอนนะคะ ไม่ต้องผ่านคนกลาง ไม่ต้องผ่านชิปปิ้งนะคะ ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ซื้อเยอะๆจากเว็บไหนดี ก็อย่างที่บอกไปเว็บ 1688 ไม่รู้ภาษาจีนเลย สั่งของจากจีนได้ไหม สั่งได้ไหมคะ
สั่งได้
สั่งได้ ของที่ได้จะตรงปกไหม อันนี้ครูก็สอนวิธีการดูเครดิตร้านจีนไปหมดแล้ว ได้ต้นทุนที่ถูกลงไหมก็คือถูกลงแน่นอนนะคะ ได้กำไรมากขึ้นจริงไหมก็คือสามารถทำกำไรได้ถ้าเราหาสินค้าที่ต้นทุนต่ำแล้วก็ อะไรอะ cargo อะไรแบบนี้นะคะ ต้องคือ cargo ที่ดีเนี่ยต้องจดบริษัทชัดเจน สามารถติดตามสถานะสินค้าได้ด้วยนะคะ ต้องสั่งทีละเยอะๆเลยไหม ไม่ต้องแล้วนะคะ ตอนนี้ 1688 เนี่ย 2 ชิ้นก็สามารถสั่งได้แล้วนะคะ ไม่ต้องมีความรู้เลยสั่งได้ไหมสั่งยังไงนะคะ วันนี้ก็ทุกคนก็ได้รับความรู้กันไปหมดแล้วนะคะ ต้องสั่งผ่านชิปปิ้งไหมหรือว่าสั่งเองดีกว่านะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่า สำหรับครูนะครูว่าสั่งเองดีกว่านะคะ เนี่ยค่ะสั่งด้วยตัวเองก็คือได้ค่าเงินที่ถูกกว่านะคะอย่างที่สอนไปนะคะว่าเรทค่าเงินมันถูกกว่าอยู่แล้วเนี่ยกดสั่งซื้อตอนไหนก็ได้ทราบปัญหานะคะสามารถต่อรองกับโรงงานจีนได้นะคะมีโอกาสเป็นร้านประจำกับทางจีนด้วยนะคะโอกาสต่อยอดก็มากกว่าถ้าเราเป็นร้านประจำแล้วเนี่ยเราต้องการให้เขาผลิตแบรนด์ในอนาคตเราก็สามารถคุยกับเขาได้เลยว่าเราต้องการผลิตแบรนด์นะกี่ตัวกี่ชิ้นนะคะก็คือแจ้งเขาไปได้เลยนะคะตรงนี้ แล้ว การที่เรานะคะให้ชิปปิ้งสั่งให้นะคะก็คือตามนี้เลยนะคะเรทค่าเงินนะคะทั้งขนส่งนะคะทุกอย่างเลยอย่างที่ครูบอกไปนะคะ เดี๋ยวครูจะ ให้เดี๋ยวค่อยให้ดูตอนหลังละกัน มีโครงสร้างคอร์สก็คือสรุปหมดแล้วนะคะก็ได้รับความรู้ไปแล้วสั่งสินค้าจีนได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะเปิดคอร์สลงมือปฏิบัติสรุปบทเรียนนะคะเรียบร้อยตอนนี้ก็กำลังสรุปบทเรียนให้อยู่นะคะ ทุกคนสามารถเปิด ID จีนได้ครบ 100% นะคะเข้าเรียนก็คือเข้ามาเรียนย้อนหลังได้ก็คือเป็นคอร์สออนไลน์นั่นเองค่ะสั่งสินค้าได้ด้วยตัวเองไม่ต้องผ่านคนกลางไม่ต้องผ่านชิปปิ้งแล้วนะคะตอนนี้คุยกับโรงงานจีนได้นะคะประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะประหยัดเวลานะมีโอกาสเปิดตลาดก่อนใครนะคะเปิด pre-order สินค้าจีนก็ได้เช่นกันนะคะ สามารถนำไปต่อยอดธุรกิจได้อีกเยอะแยะเลยนะคะในอนาคตนะคะ อันนี้ก็คือข้อดีนะคะก็คือได้ของที่ราคาต้นทุนถูกลงนะคะเลือกสินค้าได้เยอะเลยนะคะสั่งก่อนได้ก่อนนะคะเพราะว่าสินค้าจีนเนี่ยมีใหม่ๆมาตลอดเวลาเลยนะคะตัดคนกลางออกกำไรเยอะมากขึ้นนะคะขายได้ง่ายมากขึ้นเหมาะกับคนที่นำสินค้านะคะไปไลฟ์สดด้วยนะคะหลายๆคนก็นำสินค้าจากจีนมาไทยแล้วก็ไปขายไปทำโปรโมชั่นกันเยอะแยะเลยนะคะตรงนี้ ในข้อดีนะคะก็มีข้อเสียเช่นกันนะคะอย่างที่บอกไปนะคะควบคุมคุณภาพค่อนข้างยากนะคะคนจีนมีโอกาสส่งของไม่ตรงปกไหมก็คือมีเหมือนกันนะคะ แม้ว่าเรานะคะจะเคยบินไปจีนหรือว่าเคยบินไปอะไรแล้วนะคะเราก็อาจจะเจอร้านที่ไม่ดีเหมือนกันนะคะอาจก็คืออันนี้อาจเป็นไปได้นะคะคือพูดถึงในแง่ที่ลบๆนะคะก็อาจจะถูกโกงไม่ซื่อสัตย์อะไรแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะแต่ว่าช่วงนี้เหมือนจะน้อยลงแล้วนะคะค่าส่งนะคะถ้าเราได้ของไม่ตรงปกเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่ามันแพงกว่านะคะแพงกว่ากัน10 เท่าเลยถ้าเราจะส่งคืนนะคือมันไม่คุ้มในกรณีนี้ถึงได้บอกว่าให้เราเช็คร้านให้ดีๆก่อนถ้าเราเช็คร้านดีดูรีวิวดีโอกาสที่จะได้ของที่ไม่ตรงปกเนี่ยมันก็น้อยนะคะ แต่หากได้สินค้าไม่ครบเนี่ยเราสามารถขอคืนเงินกับร้านจีนได้เลย นะคะ ประเภทของสินค้าจีนนะคะมีทั้งหมด3ประเภทนะคะสินค้าทั่วไปมีอะไรบ้างคะ
เสื้อผ้าเครื่องใช้ในบ้าน อะไรเนี่ย
อ่านเลยก็ได้
ที่ไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้า
ใช่แล้วมีอะไรอีกคะลองนึกขึ้นมา
ของใช้ในบ้าน
แอร์ แอร์ไม่ใช่แอร์อยู่ในประเภทมก.เพราะว่าแอร์เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า สินค้าทั่วไป เสื้อผ้าเครื่องใช้ในบ้านเครื่องครัวเครื่องนอนนะคะแล้วมีอะไรอีก กระเป๋านะคะ
รองเท้า
รองเท้านะคะ ใช่ก็
เครื่องเขียน
โต๊ะอะไรอย่างนี้ก็ใช่นะเป็นสินค้าทั่วไปนะคะ เนี่ยคือถ้าเรารู้ประเภทสินค้าแล้วเราจะรู้เลยว่าสินค้าประเภทไหนที่ถูกประเภทไหนแพงนั่นเองค่ะ
ค่าส่ง
ครูคะแล้วถ้าอย่างพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์พวกอะไรอย่างเงี้ย
อิเล็กทรอนิกส์เราต้องดูก่อนว่าเป็นอิเล็กทรอนิกส์แบบใช้ไฟฟ้าหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบใช้
ถ้าใช้ไฟฟ้าก็คือสอง
ไฟฟ้าก็คือ2เลย ก็คือถ้าเป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่เกี่ยวกับไฟฟ้านะคะก็คือจะจัดอยู่ในประเภทที่2ก็คือเป็นสินค้าที่มีมอกมอกคืออะไรมอกก็คือพวกที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเลยมีอะไรบ้างเครื่องใช้ไฟฟ้า พัดลม
อย่างนี้ต้องมาขอมอกในไทยอีกป่ะคะ
ไม่ต้องค่ะครูถามคาโก้แล้วว่าถ้าเรารับสินค้ามอกมาเนี่ยเราขายได้เลย
เออ อ๋อ
ครูถามคาโก้ให้แล้วใช่ขายได้เลยไม่ต้องไปทำอะไร
ค่ะ
ลองถามอีกรอบนึงก็ได้เพราะว่าคาโก้เขาจะเชี่ยวชาญกับครูในเรื่องเกี่ยวกับสินค้าพวกนี้นะคะ อย.อย.คืออะไร อย.
อาหารของกิน
ก็พวก ใช่ที่ต้องเข้าสู่ร่างกายพวกยาเวชสำอางก็พวกครีมทาหน้าใช่ไหมคะ อันเนี้ยบางคนอ่ะอาจจะแบบนำเข้ามาไม่รู้ว่า จะ อะไรอ่ะคือแบบบางทีเรานำเข้ามามันถูกหลักหรือเปล่าอย่างเงี้ยพวกอย.อย่างเงี้ยเราอาจจะถามคาโก้ไว้ก่อนก็ได้ว่าเอ๊ะเรานำเข้ามาเนี่ยถูกกฎหมายใช่ไหมอะไรแบบนี้นะคะ มอกมีอะไรอีกคะพัดลมแอร์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทีวี
ที่ชาร์จโทรศัพท์
ที่ชาร์จโทรศัพท์นะคะหรือว่าอะไรเครื่องปั่นที่ต้องใช้สาย USB ตรงเนี้ยก็จัดอยู่ในประเภทมอกซึ่งมอกเนี่ยค่าขนส่งเนี่ยจะสูงขึ้นมาจากประเภททั่วไปนะคะจะสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ ส่วนประเภทที่3นะคะก็คือเป็นประเภทสินค้าลิขสิทธิ์นะคะหรือสินค้าพิเศษนะคะสินค้าลิขสิทธิ์คืออะไรก็พวกสินค้าที่ก๊อปแบรนด์หรือว่า ก๊อปลายผ้าก๊อปลายการ์ตูนนะคะเป็นสินค้าที่ต้องระวังมากๆเลยนะพยายามอย่านำเข้าพยายามหลีกเลี่ยงเลยนะคะเพราะว่าถ้าคาโก้ถ้าด่านตรวจเจอนะคะเขายึดทันทีเลยนะคะ ของก๊อปมีอะไรอีกบ้างคะ
ของก๊อฟ
ของลิขสิทธิ์มีอะไรอีกบ้างคะของก๊อปแบรนด์ก๊อปลายผ้านะคะ
แบรนด์ไซเออร์
หรือว่าจะเป็นแบบก๊อปตาโลโก้นะคะอันนี้ก็คือสินค้าลิขสิทธิ์นะคะก๊อปแบรนด์ก๊อปตาโลโก้หรือว่าสินค้าพิเศษก็อย่างที่บอกไปนะคะช่วงนี้น่าจะเป็นพวกเจลแอลกอฮอล์แล้วก็พวกแมสนะคะจัดอยู่ในหมวดหมู่พิเศษแล้วเพราะว่าเป็นสินค้าที่คือมันต้องใช้กันอ่ะมันเป็นสินค้าพิเศษแล้วนะคะตรงนี้หรือว่าลิขสิทธิ์นะคะบางคาโก้จะไม่รับเลยอย่างคาโก้ครูเขาจะไม่รับเลยนะไม่รับเลยสินค้าพวกลิขสิทธิ์นะคะถ้าเราแอบนำเข้ามาแล้วคาโก้ไม่รู้เนี่ยแล้วเขาตรวจสอบเจอด่านตรวจเจอด่านยึดนะคะด่านยึดเลยนะคะ
แมส
อันนี้ก็คือค่าอัตราบริการของที่ครูบอกไปนะคะ ของครูนะคะ จะเริ่มต้นที่ 20 บาทต่อกิโลนะคะ ถูกมากเลยนะคะ ทางเรือ 4,300 นะคะ ก็เนี่ยค่ะแล้วแต่เมืองด้วยนะคะ